สวัสดีครับ ท่านนายกอบตอบจก็ท่านนายกเทศบาลนะครับ วันนี้นะครับผมมาจากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นหมอกควันที่เหมาะสำหรับใช้ในงานราชการนะครับ ก็คือเครื่องพ่นหมอกควัน SUPERFOG BW ยี่สิบห้า นะครับ ก็ทางบริษัทเรานะครับได้ส่งโบรชัวร์ไปให้ ทางอบตอบจเทศบาลทั่วประเทศนะครับ ก็ท่านนายกบางท่านก็อาจจะได้รับโบรชัวร์นี้แล้วนะครับ ก็ ทางผมก็จะขอแนะนำเครื่องคร่าวๆนะครับ ว่าตัวนี้นะครับ มีคุณสมบัติที่ดีอย่างไรแล้วก็เหมาะสำหรับในการใช้งานอย่างไรนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่สามารถพ่นได้สองระบบด้วยกันครับ ระบบแรกคือระบบพ่นหมอกควันหรือท่อนี้นี่เอง ระบบที่สองก็จะเป็นระบบพ่น ยู แอล วี หรือพ่นน้ำก็คือท่อนี้ครับ เครื่องนี้นะครับทำการสตาร์ทโดยการปั๊มมือครับ ปั๊มนี้ครับ ครับผมก็ตัวนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันแล้วก็เครื่องเรานะครับ ผ่านมาตรฐานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นเรียบร้อยแล้วครับ เหมาะสำหรับในการใช้ในงานราชการสำหรับกำจัดยุงแมลงและเชื้อโรคชนิดต่างๆนะครับ ก็ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นเคมีที่เหมาะสำหรับใช้งานร่วมกับเครื่องพ่นหมอกควัน SUPERFOG BW ยี่สิบห้า นะครับ ก็ โอเคครับ ก็ท่านนายกท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสั่งซื้อกับทางบริษัทเราได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ